สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเดิมนะครับกับช่องเล็กๆของคนเลี้ยงหมู วันนี้ก็จะมีสูตรอาหาร มาแชร์ ให้กับท่านผู้ฟังผู้ชมได้ รับชมแล้วก็นำไปพินิจพิจารณาในการปรับใช้ในคอกในเล้าของท่านนะครับ นี่เป็นสูตรที่ ผมใช้อยู่ ในคอกในเล้าเป็นสูตรที่สองนะครับ นอกจากมันหมักยีสต์ก็คือผมจะใช้ อาหารเม็ดสำเร็จรูป แล้วก็รำอ่อน ปลาป่น ปลายข้าวนะครับ มาคลุกเคล้าผสมกันตามสัดส่วน ก็นี่เลยครับ อาหารก็ โปรตีน สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขาวๆก็คือปลายข้าวนะครับ ปลายข้าวผมก็จะใช้อยู่ประมาณ สอง สาม สี่โลนะครับ ส่วนรำอ่อนก็ขอให้เป็นรำอ่อนจริงๆนะครับเป็นรำอ่อนที่จากโรงสีใหญ่เลย ถ้าไปซื้อได้โดยตรง ก็จะประหยัดไปอีกนะครับดีกว่าไปซื้อตามร้านที่เขาเอามาจำหน่ายก็จะบวกค่าขนส่งนะครับ ปลาป่นผมก็ใส่จะใช้แค่ประมาณหนึ่งกิโล ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านนะครับที่จะนำไปปรับปรุงใช้ในคอกในเล้าในฟาร์ม ว่าต้องการประหยัดน้อยประหยัดมาก ซึ่งบางท่าน บางสูตรที่ผมเคยเห็นเคยเจอนะครับ ก็จะเป็นหนักเน้นหนักไปทาง ปลายข้าว นะครับ อาหารเม็ดสำเร็จรูปก็จะใช้น้อยลง หนักที่ปลายข้าวแล้วก็พวกปลาป่นก็น้อยลงแต่สำหรับผมผมจะเน้นแบบครึ่งต่อครึ่งนะครับ ตามสัดส่วน ก็เป็นการ ผสมผสานเป็นการ ปรับปรุงขึ้นมาใช้ เพื่อลดต้นทุน เมื่อเทส่วนผสมเข้ากันแล้วก็ เราก็จะมาทำการ คลุกเคล้านะครับ ส่วนท่านใดที่มีเครื่อง ปั่นอยู่แล้วนะครับเครื่องผสมอาหารอยู่แล้วก็ จะสะดวกขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะเข้ากันได้ดี สำหรับผมผมก็ใช้ระบบเมนวลนะครับ ซึ่งสูตรการลดต้นทุนประหยัดต้นทุน รุ่นก่อนๆผมก็จะใช้มันหมักยีสต์นะครับซึ่งก็ มันหนักเกินไปสำหรับผม นะครับอายุมากขึ้นแล้วก็ยกหนักแล้วก็เลอะเทอะนะครับอันนี้ ก็จะมาใช้แบบที่แห้งๆกันหน่อย นะครับ นี่เลยครับ ใช้ระบบเมนวล แล้วก็ คลุกเคล้าเข้ากันนะครับเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็ขึ้นอยู่กับ ความสามารถของเรานะครับส่วนการนำไปใช้จะใช้ได้กับหมูรุ่นไหน ใช้ยังไง สำหรับการใช้นะครับ มันจะเหมาะกับหมูแม่พันธุ์ และก็หมูที่โตแล้วนะครับ คือให้ผ่านอนุบาลให้ผ่านขั้นตอนของการ ขุนสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็เหมาะมากที่สุดก็คือหมูชะลอจับนะครับ ได้คิวแล้วชะลอจับแล้วนะครับ ไม่แนะนำให้ไปใช้กับหมูรุ่นอนุบาล หรือเริ่มต้นขุนนะครับ หมูที่เหมาะ นิ่งเลยครับเนี่ยรุ่นนี้ก็คือชะลอจับได้คิวแล้วนะครับ เป็นคิวที่สี่ การให้ เราก็จะให้แบบชะลอ คืออาหารสูตรนี้มันจะดีกว่าเออ มันหมักยีสต์ตรงที่ว่ามันไม่ทำให้ท้องเสียนะครับไม่ทำให้ขี้เหลวขี้ไหล มันก็จะ มูลของเขาก็จะปกติแล้วก็นำไปใช้ได้ดีเพราะว่ากากมันจะน้อยกว่านะครับกากใยมันจะน้อยกว่า มันหมักยีสต์ นี่คือผลดีของมันนะครับ ส่วนการให้เนี่ยสำหรับรุ่นนี้ผมก็จะให้อยู่วันละสองกิโลกว่า ส่วนแม่พันธุ์ก็ให้ตามปกติเลยครับ บำรุงได้ดีมากเลยสำหรับแม่พันธุ์ แต่ผมก็ขอแนะนำว่านิดๆนะครับถ้าจะให้แม่พันธุ์เนี่ย ควรที่จะลด ปลายข้าวลงหน่อยนะครับ ควรที่จะใช้เป็น จำพวกรำอ่อน สำหรับผมผมก็จะ ผสมรวมเลยก็คือจะให้แม่พันธุ์แล้วก็หมูชะลอจับแล้วก็หมูที่เริ่มต้นกิน อาหารลดต้นทุน หมูแม่พันธุ์แล้วก็ให้ปกตินะครับ วันละไม่เกินสองกิโล นะครับหลังจากผสมนะครับ ยกเว้นตัวไหนที่ให้นมลูกนะครับเราก็เพิ่มให้วันละ สามสี่ โล สี่ห้า โลจนกว่าเขาจะพอนั่นแหละครับถ้ามีลูกเยอะเราก็ต้องบำรุงกันหน่อยนะครับ ก็อาจจะมีอาหารเสริมหน่อย แม้แต่หมูที่ เป็นหมูขุน นะครับ ผมก็จะใช้อาหารเสริมอีกแบบก็คือจะให้หญ้านะครับเกี่ยวหญ้าให้มากินบ้างนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการทดลองนะครับให้ หมู ขุน ก็ยังอยู่ในช่วงการทดลองก็นี่แหละครับรุ่น รุ่นนี้ก็ทดลองให้กินนะครับ นะครับ ก็คือผมจะให้กินช่วงที่ หมู มีน้ำหนักโตขึ้นมาหน่อยก็หมายถึงว่า ให้อาหารเม็ดสำเร็จรูปเบอร์หนึ่งครบตามจำนวนที่ผมกำหนดไว้ก็คือ หนึ่งกระสอบ อาหารเบอร์สอง หนึ่งกระสอบแต่บางท่านก็อาจจะใช้เป็นสองกระสอบ ส่วนรุ่นนี้ยังไม่ให้นะครับรุ่นนี้ยังอยู่ประถมสองถ้าเป็นเด็กนะครับก็คือ บริโภคอาหารลดต้นอาอาหารเม็ดสำเร็จรูปเบอร์สองอยู่นะครับ นี่แหละครับ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านนะครับที่จะนำไปใช้นะครับ ก็นำมาแชร์ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับใครเข้ามาใหม่ๆจะกดติดตามก็จะเป็นพระคุณยิ่งนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นหมูที่ หย่านมยังไม่ ถึงกำหนดที่ต้องกินอาหารลดต้นทุนนะครับ ก็ยังกินบริโภคเบอร์สองอยู่นะครับ ยังอีกหลายกระสอบครับกว่าจะครบ ส่วนรุ่นนี้ยังอยู่ปหนึ่งนะครับทำไมผมถึงพูดว่าปหนึ่งก็คือหย่านมยังไม่เท่าไหร่เพิ่ง กินอาหาร เบอร์หนึ่งอยู่นะครับ นี่เบอร์หนึ่ง ปหนึ่ง เพิ่งบริโภคอาหารหมดไปสี่กระสอบนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับที่ทุกท่านเข้ามารับฟังรับชม มีอะไรดีๆผมก็จะนำมาใน โอกาสต่อไปนำมาเสนอในโอกาสต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ